ช่วงที่ฝนตกบ่อยๆ อากาศเย็นๆ หม้อไฟก็ต้องเข้าแล้วไหมคะอาม่าเขาก็เปิดตัวเมนูได้ถูกต้องถูกจังหวะซะด้วย คนสรรหากินอย่างเราก็ว้าวุ่นเลยค่ะทีนี้ ไอของเขาเราเคยกินมามันก็อร่อยซะด้วย แล้วทีนี้ก็มาจัดเสิร์ฟเป็นหม้อไฟแบบที่เราชอบอีก โอ๊ย ตอบโจทย์ค่ะ ที่นี่เขาเป็นร้านที่ไม่ห่วงเครื่องเลยค่ะ คือจัดเต็มให้ลูกค้าอิ่มให้มันแน่นให้มันพึงพอใจที่สุด แล้วอย่างผักนี้เขาก็ไม่ได้ใส่แต่ถั่วงอกเด้อ แล้วดูความใส่ใจของเขาสิ คือคลุกกระเทียมเจียวกับผักก่อนนะ แล้วเนื้อตุ๋นของเขาตูนให้ชนะเลิศ คือเขาทำมาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นคือไม่เหลือไปวีคหน้าแน่นอน มันช่างทัชใจสัตว์กินเนื้ออย่างเรายิ่งนัก ใส่แน่นจนไม่มีที่จะลงแล้วล่ะค่ะ มาละค่ะซีนที่ลอยคอ เอ้ย รอคอย ราดน้ำซุปแบบนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่ากำลังจะได้กินแล้วนั่นเองค่ะ โรยผักชีนิดหน่อยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ และนี่ก็คือหม้อไฟในตำตำอะไรอ่ะอ๋อ มาตำกันได้ค่ะ ที่สวนหลวงรอเก้าประตูห้านะคะ ประตูมณฑารพเข้าทางพาราไดซ์พาร์คค่ะ ขับตรงเข้ามาจนเกือบถึงประตูเข้าสวนหลวงนะคะ สังเกตขวามือก็จะเจอลานจอดรถกว้างๆ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ รถเขาจอดขายอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ร้านเขาจอดขายแค่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดร้านตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาก็ขายหมดแล้วล่ะค่ะ